เมื่อวานงบประมาณผมก็ไปนั่งเป็นผู้สังเกตการอยู่ด้วย
ครับ ครับอาจารย์
ครับ
แต่เช้ายันบ่ายเลยก็ดีครับได้เห็นบรรยากาศอะไรสนุกตื่นเต้นเร้าใจเยอะครับผม
เราเอามีเราจะมีความรู้สึกเร้าใจด้วยใช่ไหมอาจารย์
<laughs>
เร้าใจฮะเพราะว่าเวลาเราไปนั่งดูในห้องประชุมจริงๆเนี่ย
ครับ
เราได้เห็นอะไรที่ในจอได้เห็นไง
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับคือในจอก็ได้เห็นแต่คนพูดน่ะแต่ผมเห็นอย่างอื่นด้วยอ่ะนะครับ
อ่า
อ๋อ
ซึ่ง
เออ
มุมอื่นๆที่กล้องไม่จับ
น่าสนใจนะครับ
อย่างนั้น
ใช่ครับ
ครับ
โอ
ฮะเราได้เห็นรัฐมนตรีที่อยู่บนบัลลังก์นั่งเล่นไลน์อย่างเงี้ยถามว่า
้ ครับ
มันดูทีวีมันเห็นไหมล่ะไม่เห็นไง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ แต่เราดูจากในห้องประชุมเนี่ยเราเห็น แล้วเรา
<laughs>
อืม
ก็เห็นว่าทั้งนายกพูดหรือว่าสสพรรคฝ่ายค้านสสพรรคฝ่ายรัฐบาลน่ะเวลาพูดเนี่ยนะครับมันไม่มีใครฟังใครหรอกเพราะนายกก็พูดก็ไม่มีสสอยู่ฟัง
ครับ
ฝ่ายค้าน
อ๋อ
อ๋อ
ที่ยืนอยู่ที่อยู่ในห้องก็เตรียมเอกสารจากอภิปราย
อืม
นะครับดังนั้นที่นายกพูดก็พูดกับทีวีนะครับ
เอา โอ้
ฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายรัฐบาลพูดก็พูดกับการถ่ายทอดสด
ครับครับ
นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราดูหน้าจอเนี่ยเวลาสสเขาออก
<laughs> ยัง
acting action เนี่ยนะครับมันจะได้เข้าใจไงว่าอ๋ออันนี้มันก็คือโลกนี้คือละครอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ โอ้นี่อาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นเนี่ยเหมือนกับหน้าจอมันก็เหมือนหน้าเวทีเลยนะฮะอาจารย์
แล้วเชื่อไหมว่าคุณแป้งคุณบอลกระทั่งว่าเวลาเราดูถ่ายทอดสดใช่ไหม
ครับ
ครับ
ฮะ
เวลาตัวตึงเขาพูดเนี่ยเราก็จะเห็นสสมานั่งเป็นกลุ่มเหมือนกับวอลเปเปอร์
อ่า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 
แต่พอ คราวนี้ถ้าเราไปดูตรงมุมที่ผมนั่งนะเพราะว่าผมดูจากข้างหลังไงก็ได้เห็นข้างหลังไง
ฮะ
เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยวอลเปเปอร์ของแต่ละคนไม่ว่าฝ่ายไหนนะเขาไม่ได้ไปนั่งเปล่าๆนะเขามีงานทำนะครับเขามีการแบ่งงานกันทำเช่นการเตรียมเอกสาร
ครับ อื มอ่า
อื
การจดประเด็นการช่วยกันฟังนะครับการโน้ต
ม
ไม่ใช่ว่าใครจะไปเป็นวอลเปเปอร์กันง่ายๆนะครับอัน
อ๋
ครับผม
นี้ผมบอกไว้ก่อน
อวอลเปเปอร์
แล้ววอลเปเปอร์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ว่าอยู่ดีๆนะครับคุณเป้งคุณบอลหรือผมอยากเป็นวอลเปเปอร์ไปยืนอยู่ข้างหลังสมมติตัวตึงอย่างคุณโรมอย่างเงี้ยเราสามคนจะไปนั่งไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
เราต้องมีหน้าที่นะครับเราถึงไปนั่งตรงนั้นได้พอไปนั่งแล้วเราถึงเห็นไง
ครับผม
อ๋อ
ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่ยิ่งกว่านั้นเราก็ได้เห็นว่าตอนที่คุณชัยธวัฒน์พูดเนี่ยเราได้เห็นเลยว่าเฮ้ยนายกเดินลงมาจากบัลลังก์เว้ยเดินลงมาหาจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เลย
อ่าอ่าอ่าครับผม
ครับ
นะครับมันก็ทำให้เห็นว่าในรัฐบาลนี้ใครคือมือทำงาน
เออ
อื ม
เราได้เห็นวิธีการว่ารัฐมนตรีบางคนนั่งติดกันยังไม่คุยกันแบบนี้บอกถ้าไม่เข้าไปแล้วเราจะได้เห็นไหมล่ะ
โอ้จริงด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์โอ
แล้วยิ่งกว่านั้นนะตอนนายกพูด2
้
ชั่วโมงเมื่อวานเนี่ยนะครับผมดู
ครับ
powerpoint ในห้องกับเนื้อหาที่นายกพูดน่ะ ต้องแอบบอกว่าพูดไม่ตรงกัน3 แผ่นน่ะ
โอ้
อื
เพราะนั้นทีมท่านนายกไปปรับแก้เอาแล้วกันนะครับผม
ม อ่ะ
ครับ
อย่างนี้ก็คล้ายๆกับที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์ล่าสุดบอกว่า
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวาทกรรมใดๆที่เกิดขึ้นมาในการอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
นายกบอกว่าแยกออกเป็น2อย่างว่า1 ก็คือเป็นเรื่องของวาทกรรมกับ2ก็คือเรื่องของเจตนา
ครับ ครับ ครับ
อย่างนั้นก็ทำให้พออาจารย์สะท้อนภาพที่อาจารย์เป็นผู้สังเกตการณ์แล้วเห็นภาพรวมทั้งหมดที่การอภิปรายเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ก็ยิ่งทำให้สะท้อนภาพเลยว่ามันก็
ฮะ ครับ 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 ครับ
หลายๆอย่างเป็นเพียงแค่วาทกรรมเหรออาจารย์
ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ครับ
ภาพรวมเนี่ยนะครับผมอยากจะเริ่มก่อนว่าหนึ่งที่ไปแซะกันว่ารัฐบาลนี้นะครับก๊อปปี้รัฐบาลลุงตู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ผมเรียนเลยนะครับว่าไม่ต้องไปแซะหรอกนะครับเพราะมันไม่ใช่ก๊อปปี้ฮะมันไม่ใช่ตัดแปะแต่มันคือการซีร็อกซ์เอกสารอันนี้มันเหมือนกันจริง
อืม
นะครับ
เออ
อืม
แต่เหมือนกันจริงที่จัดงบเพราะอะไรฮะเพราะรัฐบาลนี้เนี่ยส่วนประกอบก็คือขั้วอนุรักษ์นิยม
ครับ อื
นะครับ
อ๋อ
ม
เรียนง่ายๆว่าคำว่าอนุรักษ์คือกูจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นแบบพรรคลุงตู่ที่เขาบอกอะไรล่ะทำแล้วทำอยู่ทำต่อนั่นแหละเหมือนกัน
อืม ครับครับครับ
นะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นไอ้เรื่องจะหาอะไรใหม่ๆนะครับจากโครงสร้างรัฐบาลแบบนี้อันนี้เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงก่อนนะว่าเป็นไปไม่ได้ impossible เลิกคิด
อื
นะครับ
ม ครับ
ประเด็นที่สองผมจะเรียนต่อว่าในการอภิปรายเนี่ยนะครับมันเหมือนกับสองจักรวาลเนาะเรา
ฮะ
ครับ
เรียกเป็นแบบเมตาเวิร์สเนาะ
ครับ
จักรวาลที่หนึ่งนะครับถ้าเราสังเกตเห็นคือจักรวาลบ้านใหญ่ จักรวาลบ้านใหญ่คือขั้วที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยเราสังเกตดูนะครับว่าสสหลายท่านเนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่นะอายุอานามไม่เยอะแต่
ครับ
ครับ
วิธีการอภิปรายเนี่ยมันเป็นโมเดลแบบบ้านใหญ่
อื
คือขึ้นมา
อืม
ม
อวยรัฐมนตรีที่ตัวเองสังกัดอยู่
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
เช่นสสเอาเอ่ยได้ไม่ได้เสียหายเลยสสจังหวัดสุโขทัยก็มาอวยคุณสมศักดิ์สสภูมิใจไทยก็มาอวยคุณเพิ่มพูนชิดชอบสสชาติไทยพัฒนาก็มาอวยคุณวราวุธแบบนี้เป็นต้นเขาเรียกว่า
อืม อาอ่า
pattern การอภิปรายแบบนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นจักรวาลการอภิปรายแบบบ้านใหญ่
อืม
นะครับ
อืม
หรืออย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะครับกรณี30
อืม
บาทรักษาทุกที่นะครับ ก็อวยกันแบบโอ้โหสุดติ่งอวยกันไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะซึ่งไม่ได้อยู่ในสภาด้วยซ้ำไป
อืม อ้าว <laughs>
<laughs>
แต่เอาเป็นว่าเราได้เห็นจักรวาลในการอภิปรายงบประมาณในรูปแบบการเมืองบ้านใหญ่นะครับ
ครับ
ขณะที่อีกจักรวาลหนึ่งนะครับนี่ก็ก้มหน้าก้มตานะครับอุตส่าห์ไปแกะข้อมูลนะครับจากเอกสารมาเป็น
อืม
Excel นะครับมาอภิปรายนะครับเป็นรายประเด็น
อืม
อ่า
ไม่เน้นเป็นรายกระทรวงและทำได้ดีด้วยนะ
ครับ
ครับครับ
ครับอันนี้ต้องบอกว่า ชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยเคยบอกว่าสิ่งที่ก้าวไกลจะต้องแข่งวันนี้ไม่ได้แข่งกับพรรคไหนคือแข่งกับตัวเอง
ครับ อ่า
นะครับ
ครับ
อืม
แล้วต้องเรียนอีกว่าการอภิปรายรอบนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงณวินาทีที่ผมคุยกันเนี่ยนะครับจนถึงบ่ายวันนี้
อืมอืม ครับ
ต้องบอกว่าลองไปเปรียบเทียบกับก้าวไกลเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าก้าวไกลพัฒนาตัวเองขึ้นอย่างผิดหูผิดตา
อื
อ๋อ
ม
ครับผม
ผมจะเรียนอย่างนี้นะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาอภิปรายเนี่ยมันจะมีตัวตึงใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่
แล้วเวลาอภิปรายจะต้องรอหลัง3 ทุ่ม
ครับ
นะครับช่วงแบบคนกลับบ้านอ่ะหลังข่าว
อ่าอ่าอ่า
อื
แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับคุณเป้งกับคุณบอลนะครับตอนนี้ลองฟีดหน้าข่าวในมือถือของทุกท่านดูเองเถอะครับ
ม
ครับ
ครับ
เราจะพบว่าพรรคก้าวไกลทุกคนเนี่ยนะครับแย่งชิงพื้นที่สื่อได้หมด
อืม
นะครับเรียกว่ารายชั่วโมงการอภิปรายของแทบทุกคนด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
อื
นะครับ
อืม
ม
เอาเป็นว่าผมเนี่ยนะครับ ต้องแบบกลั้นใจเลือกนะว่ามันมีเดอะสตาร์คนใหม่บ้างไหมนะครับที่คิดว่า
อืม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 
อืม
อภิปรายได้อย่างโดดเด่น
ครับ
แม้ว่าลีลาโวหารท่านอาจจะไม่เหมือนกับดาวพวกดาวสภาในรุ่นเก่า
ครับ
อ่า
นะครับแต่หนักแน่นข้อมูลดีและทำงานละเอียดเอาขอเอ่ยนามไว้สัก3ชื่อ
ครับ
ครับ
นะครับชื่อหนึ่งเนี่ยให้เลยณรงค์เดชอุรันกุลคนนี้ชำแหละงบเรื่องข้าวได้ดีมากนะครับ
อืม
ใครเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ทำวิจัยเรื่องข้าวหรือเป็นผู้ หรือเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยากรู้ว่านะครับโครงสร้างการผลิตข้าวของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับแล้วกระทรวงเกษตรจัดงบไม่ตรงยังไงเนี่ยผมคิดว่าลองไปหาดูย้อนหลังได้
อืม
อื
นะครับเมื่อกี้พูดตอน
ครับผม
ม
หนึ่ง คนที่สองนะครับใครตามประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เลยครับภูนศักดิ์จำปีนะครับหรือคุณเป๊ก
ครับ
อืม
นี่พูดตอนก่อนตอน6 ทุ่มไปแล้วนะ
โอ
ครับ
้
ครับแต่ว่ารีวิวนะครับให้ภาพเรื่องการจัดงบประมาณเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะขยะอุตสาหกรรมเนี่ยให้ภาพได้ละเอียดมาก
ครับ
อื
นะครับ
ม
คนที่สามนะครับสิทธิพลวิบูลธนากุลนะครับ
อืม
คนนี้นี่แหละครับเป็นคนที่มาเฉาะนะครับในเรื่องของ กองทุนต่างๆ
ครับ
ครับ
นะครับเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่เรื่อง BOI
โอ้นี่ก้าวไกลนั่นเลยเนี่ยครับผม
นะครับ อีกคนหนึ่งนะฮะเรื่องของ การเปิดโปงอย่างณัฐพลโตวิจักรชัยคุณเนี่ยมา
อ๋อ
ครับ
เปิดโปงว่างบท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
50% ของงบท่องเที่ยวคือเอาไปทำถนน
เออเออ
นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครจำได้เมื่อประมาณปี 2545 เนี่ยคุณสมศักดิ์เทพสุทินตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคุมเรื่องท่องเที่ยวนี่แหละ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นถูกสวเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติก็โดนข้อกล่าวหาแบบเดียวกัน ว่า
อืม
อืม
โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมื่อปี 45 เนี่ยนะครับมีแต่สิ่งก่อสร้าง
ครับ
จึงเป็นฉายาของรัฐมนตรีเลียงหินไงครับ
อ่าครับ
อื ม
เพราะนั้นก็แสดงว่าการจัดงบท่องเที่ยวเนี่ยนะครับที่ถูกเปิดโปงโดยพรรคก้าวไกลมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแพทเทิร์นไม่เปลี่ยนไง
อื
ครับครับ
นะครับก็คือเอาเรื่องงานก่อสร้างไปซ่อน
ม
ในงบท่องเที่ยวแล้วเมื่อเช้านี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า ก้าวไกลนะครับพูดตั้งแต่เรื่องปัญหา PM
ครับ
อ่า
2.5 นะครับคุณพัฒพงศ์ลีลาพัฒน์นะครับไล่มาจนถึงเนี่ยเรื่องน้ำแล้วมาเรื่องของความมั่นคง
ครับ อ่าใช่
นะครับแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งจบเรื่องศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
เอาเป็นว่านะครับไม่ต้องชมโทษนะครับไม่ต้องเป็น
อืม
FC พรรคนี้นะครับ
ครับ
แต่ลองเอานิ้วเขี่ยหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็ตัดสินได้แล้วว่า
อืม
ภาพรวมการอภิปรายเนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและตอบ ความต้องการการต้องการข่าวสารของพี่น้องประชาชนมากกว่ากันครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอีกหนึ่
ครับผมอืม
ครับ
งธีมหลักที่พยายามที่จะพูดถึงการจากฝ่ายค้านนอกจากที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะทำไมภาพของการอภิปรายงบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันไม่สอดคล้องกับคำที่อยากจะบอกว่าเศรษฐกิจมันวิกฤต
ครับ
วิกฤต
อยู่ฮะมันเหมือนกับงบมันไม่ไปตอบโจทย์ตรงนั้นเลยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหลักๆก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง
เออ
ใช่ครับ
เลยใช่อาจารย์
อืม
ผมถึงได้เรียนไงครับว่าวันนี้เนี่ยที่ฝ่ายค้านเขากำหนดธีมเรื่องนี้นะครับ
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาต้องการจะตีชิ่งว่าไปถึงเรื่องพระราชบัญญัติงบประมาณกู้เงิน500,000 ล้าน
ครับผม
ครับ
นะครับเขาถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าจัดงบอย่างนี้แปลว่ามันไม่วิกฤต
อืม
ถ้ามันไม่วิกฤตเพราะนั้นแล้วถ้าเองกู้เงินเนี่ยเองก็มีสิทธิ์เจ๊งถูกต้องไหมฮะ
อืม อืมครับ
ครับ
ขัดพรบวินัยการเงินการคลังอันนี้คือเขาเรียกว่าการสร้างความรู้สึกร่วมให้กับสังคม
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
อืม
ว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยนะครับมันไม่มีเหตุมีผลว่ากันอย่างนั้น
อ๋ออ๋อ
ครับ
ปูฐานกันก่อน
นะครับ
เออ
ปูเขาเรียกว่าก็ต้องเรียกว่าผลิตซ้ำกันไป นะครับ
อืม
คือคนเรานะฮะพูดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยนะครับเขาก็เชื่อมั่นว่าคนก็ย่อมเชื่อตามที่ฝ่ายค้านพูด
อืมครับผม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยต้องเรียนนะครับว่าสสรุ่นใหม่ของฝ่ายรัฐบาลในพรรคเพื่อไทยหลายท่านนะครับผมคิดว่ามีแววอภิปรายที่ดี
อืม
อืม
นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าทีมงานเบื้องหลังที่มาทำงานหนักอย่างฝ่ายค้านเขาทำเนี่ยมันไม่มี
อ๋
นะครับอัน
อืม
อ
นี้ก็ต้องบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่อยากจะบอกว่า แหมขออนุญาตใช้เอาตีนก่ายหน้าผากหน่อยก็ดี นะฮะ
<laughs> อาจารย์
เพราะว่าเรื่องนี้นี่มันเป็นความเชื่อมั่นในการทำงานในฐานะของพรรคการเมืองนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างก้าวไกลอ่ะเขาโปรโมทมาตั้งแต่ต้นว่าแหมเขาอุตส่าห์อะไรฮะสแกนจาก PDF แปลงไฟล์มาเป็น
อืม
Excel จำได้ไหมครับ
อ่า ครับ
ครับครับ
แล้ววันนี้เนี่ยไอสิ่งที่สังคมไปบอกว่าเอ้ยคุณจะไปแปลงทำไมโน่นนี่นั่นแล้วคุณดูในหน้าข่าวดิวันนี้อภิปรายหนึ่งคนก็หน้าข่าวก็ขึ้นหนึ่งข่าว
ใช่ฮะ
อ่าครับ
นะครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วคนก็จะเชื่อด้วยว่าเฮ้ยเขาแปลงไฟล์มาเว้ยตัวเลขบวกลบคูณหารเขาถูกต้องเว้ยขณะ
อืม
อ่า
ที่รัฐบาลก็ดูจะตอบโต้แบบการเมืองบ้านใหญ่คือแทนที่จะตอบคำถามก็ไปอวยรัฐมนตรีตัวเองอยู่ในสังกัด
อ๋อเอาข้อมูลมาหักล้าง อืม
อ่าฮะ
อย่างนี้นะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าการจะไปแข่งกันทางการเมืองเนี่ยนะครับโดยลำพังพรรคเดียวพรรคเพื่อไทยจะไปหวังชนะอย่างเด็ดขาดเนี่ยก็คงไม่ได้
อืม ครับ
อืม
นะครับแต่สิ่งที่ก้าวไกลเขาออกสเต็ปเนี่ยก็ยิ่งทำให้เห็นว่าเขาก็ต้องเป็นฝ่ายค้านอีกหลายปีแหละไอ้น้องเพราะว่า เพราะว่าอะไรฮะพอพรรคอื่นเนี่ยนะครับเขายังเคยชินอยู่อย่างเก่าอยู่เขาเกาะกลุ่มอย่างเก่าอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วนะ
ครับ
อ๋
ครับ
อืม
ขณะเดียวกันแฟนคลับทางบ้านก็รู้สึกว่ามีพรรคอย่างก้าวไกลเนี่ยนะมันก็เป็นประโยชน์นะเอา
อ
อืม
ไว้สะกิดสะเการัฐบาลเห็นไหมฮะ
อื
ครับ
ม
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ถึงบอกว่าเวลาเราดูละครนะครับคือเมื่อวานผมได้เข้าไปนั่งนะก็เลยรู้ว่าอ๋อเฮ้ยละครมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
พอเราดูละครเนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้ว่า เราจะได้เข้าใจมันและเราก็จะได้เห็นว่าโครงสร้างอำนาจทางการเมืองเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้
ครับ
อืม
นะครับพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ก้าวไกลเขาทำได้เนี่ยนะครับเขาก็ทำได้ก็คือการแข่งกับตัวเองแล้วก็ยกระดับคุณภาพการทำงานของตัวเองให้สังคมยอมรับเพิ่มมากขึ้น
อืม
ครับ
อืม
เพื่อหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะชนะเกิน250นะครับ
อืม
อ่า
อืมอืม
ซึ่ง
ครับ
อืม
ผมก็ฟันธงอีกว่าในช่วง8ปีนี้ยังไม่ชนะหรอก
ครับครับ
อืมอืม
นะครับแต่เลย 8ปีไปแล้วค่อยว่ากันนะครับ
อืม อืม
ครับ
ผมว่าเขาก็คงมองแหละว่าไอ้ที่ไปเป็นดาวสภากันได้ทุกคนเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันไม่ต้องรอคนกลับบ้านไปดูแล้วเขาเพราะว่าทุกคนจะถูกแคปไปลงใน YouTube ใช่ไหม
ฮะ ถูกนะ
ทันทีใช่ฮะ
เป็นไฮไลท์ของแต่ละคนได้
แต่เชื่อไหม
เออ
คุณเป้งคุณบอลเราจะพบว่าดาวสภาพศนี้กับเมื่อสมัยเมื่อ
ครับ อืม
20-30 ปีก่อนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนฮะ
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนจริง
ฮะ
ถ้าเราพูดถึงดาวสภาในยุคก่อนเราคิดถึงคนอย่างคุณชวนคุณบัญญัติคุณอภิสิทธิ์คุณเฉลิมใช่ไหมครับตัวตึงทั้งหลายทั้งปวงแบรนด์เนมเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ครับ
นะครับ แต่เราต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าลองเอาตัวตึงเหล่านี้มาพูดเนี่ยมันจะมีสภาพเหมือนกับคุณจุรินทร์ก็คือได้พาดหัวข่าวแต่ว่าไม่ได้เนื้อหา
เออ
เนี่ยกำลังจะถามอาจารย์เลย
อืม เพราะอาจารย์ไม่พูดถึงปชไม่พูดถึงปชปเลยวันนี้
<laughs> ใช่ เมื่อกี้ผมฟังจนเคลิ้มไปว่าฝ่ายค้านมีแค่พรรคเดียวแล้วเนี่ย
อ๋อครับคือ ได้ครับประชาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่าก็เต็มที่นะแต่
ครับครับ
อืม
เนื่องจากอย่างที่ผมบอกไงบอกว่าของแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ลีลาโวหารเพราะเดี๋ยวนี้การเมืองมันเปลี่ยนไง
ฮะ
มันสู้กันด้วยการทำกันบ้านแล้วก็การสู้กันด้วยการทำข้อมูล
อืม ครับ
นะครับเอาเปรียบเทียบง่ายๆเลยแล้วกันนะคุณเป้งคุณบอล
ครับ
เอาเป็นว่าจะเกลียดจะรักพรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลเนี่ยไปดู
อืม
powerpoint ที่เขานำเสนอก็ได้
ครับ
อืม
ไอ้ powerpoint เขาเนี่ยฟอนต์เขายังใช้แบบเดียวกันเลยนะครับหน่วยสีก็แบบเดียวกันการจัดวาง
อืม อืม ครับ
layout ของภาพเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นโทนเดียวกัน
อ่าเก็บ
เราลองไป
อืม
รายละเอียด
พรรคฝ่ายฮะลองไปดูพรรคฝ่ายค้านอื่นหรือพรรคฝ่ายค้านรัฐบาลโทษหรือพรรคร่วมรัฐบาลสิ
ครับ
ต้องเรียนว่าสส พรรคเดียวกันแต่ต่างคนพูดเนี่ย powerpoint ก็ยังไม่เป็นโทนเดียวกันเลย
ครับ
อ๋อ
มันแปลว่าการทำงานในเรื่องนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นประสิทธิภาพการทำงานในนามพรรคไง
ครับครับ
อืม
ใช่ไหมครับผมถึงได้บอกว่าจักรวาลที่หนึ่งคือนะครับเราได้เห็นจักรวาลบ้านใหญ่ไงก็
โอ้
ครับ
คือว่า เอาอย่างพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องอวยคุณเศรษฐาอวยคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ต้องอวยหัวหน้าซุ้มตัวเอง
อืม มันก็ทรงบ้านใหญ่จริงๆ
นะครับอันนี้เป็นแพทเทิร์นหลักเลย
อืม
ฮะ
ครับ
อืมอืมอืม
ขณะที่การนำเสนอเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆอย่าง PowerPoint เนี่ยนะครับ คนอภิปรายเนี่ยครับก็เราดูฟอนต์เราดู pattern ก็ได้มันจะไม่เหมือนกัน
อื
ที่เหมือนกัน
อืม
ม
คือเอาตาปั๊มมาพัก เอาตาพรรคมาปั๊ม
ครับ
ครับ
นะครับแต่ก้าวไกลนี่ดูจะเป็นเขาเรียกว่าดูมีถ้าเกิดเรียกว่าบทแล้วกันเนาะ
ครับ
เหมือนเราดูละครเนี่ยบทละครของก้าวไกลเนี่ยเขาเขียนได้ดี
อืม
อืม
นะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงท้ายเนี่ยมันก็ไล่เหตุการณ์มาเรื่อยแล้วการนำเสนอของสสแต่ละคนก็จะเป็นช่วงเห็นเลยว่าช่วงนี้เรื่องเศรษฐกิจ นะครับช่วงนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมช่วงนี้เรื่องความมั่นคงนะครับ
อื
เพราะนั้นคนดูเนี่ยก็จะเข้าใจง่าย
ม
ครับ
ร้อยเรียงวางแผนไว้ดีอย่างนี้ใช่ไหม
นะครับ
อืม
อาจารย์ประมาณนั้นอืม
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะชอบไม่ชอบนะครับก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านแต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยเวลาผมดูเนี่ยผมจะดูละเอียดไง
ครับ
ครับครับเข้าใจ
นะครับเพราะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์จ้าไปขอโทษนะไปต่อว่าพรรคเพื่อไทยเขาไปดูให้ละเอียด อย่างผมนะคือที่ผมติเนี่ยคือผมอยากให้ทั้งสองพรรคเป็นพรรคใหญ่ทั้งคู่เนี่ยเขาสู้กันได้อย่างสูสี
อ่า
อืม
นะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดเขาฝีมือทัดเทียมกันเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเราเนี่ยเรามีแต่ได้ประโยชน์ครับ
ครับพูดง่ายคืออาจารย์ดูเนี่ยดูตามสภาพการที่มันปรากฏให้เห็นด้วยลูกตาเราเนี่ย
ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะอ่า
อืมอืมอืมครับผม
ใช่ครับแล้วเชื่อผมเลยฮะว่าไม่มีใครไปนั่งดูละเอียดเหมือนผมหรอกไปดูกระทั่งฟอนต์ PowerPoint อ่ะ
ครับ <laughs> นั่นสิครับอาจารย์
เข้าใจครับอาจารย์อ่ะแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดครับอาจารย์ขออภัยครับผมเชิญฮะนิดหนึ่ง
เออ
แล้วกระทั่งนะครับการถอดตัวเลขนะครับถอดยังไม่พอนะเอามาพอดเป็นกราฟเนี่ยผมต้องบอกว่าอันนี้มันก็ต้องชื่นชมกันเนาะ
อ่า
อืม
นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าพรรคอื่นจะทำอย่างนี้ไม่ได้เพียงแต่เปรียบเทียบว่าพรรคที่เป็นพรรคใหญ่เนี่ยนะครับเมื่อเห็นคู่ต่อสู้เขายกระดับตัวเองไปขนาดนี้
ครับ
อืม
รอบหน้าก็พรรคเพื่อไทยก็ต้องแก้เกมนี้ให้ได้นะครับ
ครับผม
ใช่ก็ต้องให้สมน้ำสมเนื้อกันหน่อยนะอาจารย์นะ
ครับ
ใช่ครับผมครับถูกต้องครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์คัรับ
คร บขอบคุณมากๆเลยฮะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครบถ้วน ครับ